ฟันซ้อนฟันเกรักษาได้ทำให้คุณมั่นใจได้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก่อนอื่นครับก็มาทราบถึง สี่ สาเหตุครับที่ทำให้เกิดฟันซ้อนฟันเกกันก่อนนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยครับก็เป็นกรรมพันธุ์ครับ คือพ่อหรือแม่เนี่ยอาจจะมีขนาดของกระดูกขากรรไกรบนและล่างไม่เท่ากัน และขนาดของขากรรไกรเนี่ยอาจจะมีขนาดที่ไม่สัมพันธ์กันกับขนาดของฟัน เช่น บางคนมีขากรรไกรเล็กแต่มีขนาดของฟันซี่ใหญ่ เมื่อเวลาฟันขึ้นมาเนี่ยครับฟันแต่ละซี่ก็ไม่สามารถเรียงตัวได้อย่างสวยงามครับ หรือบางทีเนี่ยอาจจะต้องไปขึ้นผิดตำแหน่ง รวมถึงผู้ที่มีขนาดของช่องปากเล็กด้วยเนี่ยครับ ก็ทำให้ มีแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยมาดันฟันให้ฟันซ้อนเกได้ครับ ข้อต่อมานะครับเป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุครับ การได้รับอุบัติเหตุแล้วก็มีการกระทบกระเทือนกับฟันโดยตรง ซึ่งมีผลทำให้ขากรรไกรเนี่ยผิดรูปทำให้ฟันซ้อนเกได้ครับ ข้อต่อมานะครับมีแรงกดบริเวณเหงือกและฟันมากจนเกินไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นกับเด็กเล็กๆครับ เช่นการดูดนิ้วมือ การใช้ขวดนมมากจนเกินไป ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยมีการใช้แรงเคี้ยวหรือแรงกัดมากๆ เมื่อรับประทานอาหารที่มีลักษณะแข็งรวมถึงการใช้ลิ้นดุนฟัน ก็ทำให้ฟันซ้อนเกได้ครับ ข้อต่อมาครับก็คือฟันน้ำนมเนี่ยหลุดก่อนกำหนดทำให้ฟันแท้ขึ้นผิดตำแหน่ง หรือถ้าฟันน้ำนมเนี่ยถูกถอนออกไปก่อนกำหนดนะครับ ฟันแท้ที่อยู่ในช่องปากครับก็จะลงเข้ามาในช่องว่างที่ฟันน้ำนมอะครับถูกถอนไปทำให้เกิดมีการฟันซ้อนกันฟันเกทำให้ส่งผลกระทบกับสุขภาพเหงือกและก็ฟันได้ครับ และเมื่อคุณปล่อยให้มีฟันซ้อนฟันเกนานจนเกินไปเนี่ยครับก็อาจจะส่งผลกระทบให้สุขภาพเหงือกและฟันมีผลดังนี้ครับ ข้อแรกเลยครับก็คือเมื่อคราบหินปูนเกาะติดมากครับ ซึ่งฟันซ้อนเกเนี่ยจะทำให้แปรงฟันไม่สะอาด ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของโรคเหงือกอักเสบครับ เพราะการทำความสะอาดอย่างไม่ทั่วถึงแปรงสีฟันเข้าไปไม่ถึงบริเวณซอกฟันที่มีขนาดเล็ก ก็ก่อให้เกิดหินปูนเป็นจำนวนมากทำให้มีปัญหาเรื่องของเหงือกอักเสบแล้วก็ฟันผุตามมาครับ ข้อต่อมานะครับเป็นในเรื่องของพูดไม่ชัดครับ เนื่องจากฟันที่ซ้อนเกที่งอกขึ้นมาผิดปกติครับทำให้มีปัญหาเวลาพูดหรือการออกเสียงบางคำได้ ข้อต่อมาครับเป็นเรื่องของฟันล้ม จากการที่ฟันไม่เรียงตัวกัน เมื่อฟันทยอยขึ้นแล้วอย่าลืมว่าฟันเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนตัวได้ตลอดเวลา ก็สามารถทำให้ฟันซี่ที่ค่อยๆขึ้นมานั้นเบียดฟันซี่อื่นๆ จนทำให้เกิดฟันล้มได้ครับ ข้อ สี่ คือฟันซ้อนเกเนี่ยครับจะทำให้เคี้ยวอาหารได้ไม่ละเอียดครับ ส่งผลให้ระบบการย่อยอาหารมีปัญหาได้ครับ ซึ่งฟันซ้อนฟันเกเนี่ยครับสามารถรักษาได้โดยการจัดฟันครับจากทันตแพทย์มืออาชีพที่ยัวร์สไมล์ Dental Clinic จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โดยมีระยะเวลาเร็วหรือนานไม่เท่ากัน สามารถเข้ารับคำปรึกษาหรือจองคิวได้ที่ Facebook Page ยัวร์สไมล์ Dental Clinic จังหวัดฉะเชิงเทราหรือโทร ศูนย์ หก สาม ห้า หก สาม เก้า ห้า สาม หก ได้เลยครับ เพราะสุขภาพช่องปากเป็นเรื่องที่สำคัญ